สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ที่ช่อง BLCI Channel ความรู้มีไว้เป็นวิทยาทานประสบการณ์มีไว้ถ่ายทอดนะครับ วันนี้ยังอยู่ที่บ้านนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ทุกท่านครับโควิดก็ระบาด อย่างต่อเนื่องนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าอยู่บ้านได้ก็อยู่นะครับ แต่จะจำเป็นต้องออกไปทำงานออกไปนอกบ้านก็ ต้องใส่หน้ากากนะครับ ใส่แมส2ชั้นนะครับ เป็นดีที่สุด แล้วก็ต้องล้างมือบ่อยๆ ต้องอยู่ห่างนะครับ เว้นระยะห่าง ไม่เข้าไปในชุมชน ที่แออัดนะครับ เพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังตัวนะครับ เพราะว่า เรา ประมาทไม่ได้ครับ เชื้อโรคเรามองไม่เห็นนะครับ ครับวันนี้ก็จะมาคุยกันต่อนะครับ เรายังอยู่ในบทที่ว่าด้วยการพนักงาน ว่าด้วยการใช้มาตรการวินัยนะครับ คือบทที่ 9 แล้ววันนี้ก็จะเป็นตอนที่ 10 นะครับ ตอนที่ 10 ของเรื่องการใช้มาตรการทางวินัย หรือการลงโทษทางวินัยนะครับ เพื่อที่จะทำความเข้าใจให้ชัดเจนขึ้นนะครับ ส่วนสำคัญเนี่ยนะครับที่มักจะพลาดในการใช้มาตรการทางวินัยเนี่ยก็คือเรื่องของการกำหนดโทษ นะครับ เพราะว่า โทษหรือว่ามาตรการที่เราจะใช้เนี่ยมันจะมี 4 ระดับนะครับ ระดับแรกก็เป็นโทษเบาหรือการกระทำผิดครั้งแรกหรือเบานะครับ ก็ เราจะใช้มาตรการเตือนด้วยวาจา อันนี้ไม่มีผลทางกฎหมายนะครับ ส่วนระดับที่ 2 ขึ้นมาก็คือเป็นการเตือนเป็นหนังสือ ซึ่งผมใช้กรณีเตือนเป็นหนังสือนี่เป็นตัวอย่างในการอธิบาย การดำเนินงานทั้ง 7 ขั้นตอนของการใช้มาตรการทางวินัยนะครับ แล้วก็ระดับที่ 3 ก็คือเป็นเรื่องของการพักงานคือหนักขึ้นมาแล้วครับ ระดับสุดท้ายระดับ 4 ก็เป็นการเลิกจ้างนะครับ การเลิกจ้าง เพราะฉะนั้น ในการตัดสินว่า ระดับของมาตรการหรือโทษที่จะใช้เนี่ยมันควรจะเป็นระดับไหนเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะเราอาจจะไปกำหนดโทษว่ามันเป็นโทษหนักแล้วไล่ออกนะครับพอไปถึงศาลเนี่ย ศาลอาจจะสั่งว่าเป็นโทษสถานเบานะครับ ไม่สามารถที่จะเลิกจ้างได้นะอันนี้ก็จะทำให้เกิดความเสียหายนะฮะ หรือในบางกรณีเป็นโทษสถานหนักแต่เราไปลงโทษสถานเบาก็อาจจะทำให้เสียโอกาสนะครับ ทำให้เสียโอกาสหรืออาจจะไม่มีการแก้ไขปรับปรุงนะครับเพราะว่าวัตถุประสงค์หลักของการใช้มาตรการทางวินัยเนี่ยก็คือเพื่อเปิดโอกาสให้พนักงานได้มีโอกาสได้แก้ตัวนะครับแก้ไขปรับปรุง นะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้กระทำผิดซ้ำอีกหรือไม่ให้กระทำผิดอย่างอื่นอีกเพื่อจะได้ทำงานด้วยความรอบคอบระมัดระวัง แล้วก็ประพฤติในทางที่ดีเป็นพนักงานที่ดีแล้วก็ทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานทำงานกับหัวหน้างานทำงานกับบริษัท ได้ต่อเนื่องไปนะฮะอย่างยาวนานนะครับ เพราะฉะนั้น การกำหนดโทษว่า หรือมาตรการว่า จะใช้มาตรการสถานใดหรือโทษ หนักหรือเบาอย่างไรนะครับ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ วันนี้ผมก็จะ มาพูดคุยนะครับเป็นส่วนเพิ่มเติมนะฮะส่วนเพิ่มเติม เพื่อประกอบการพิจารณานะครับในการที่จะตัดสินว่า จะ พักงานโดยไม่จ่ายค่าจ้างหรือจะเลิกจ้าง นะโดยไม่จ่ายค่าชดเชยนะครับ การกระทำผิดที่ถือว่าเป็นการกระทำผิดสถานหนักเนี่ย ที่สามารถพักงานได้หรือที่สามารถเลิกจ้างได้เนี่ย ก็มี อยู่ จำนวนมากนะครับที่เป็นกรณีที่ศาลเคยวินิจฉัยไว้แล้ว ศาลฎีกาวินิจฉัยไว้แล้วเนี่ยเราก็จะถือว่าเป็นมาตรฐานได้นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็น ที่เขาเรียกว่าเป็นฐานในการที่จะใช้พิจารณาในคราวต่อไป รวมทั้งศาลเองด้วยนะครับศาลอาจจะเวลาจะตัดสินเนี่ยก็จะไปดูคำพิพากษาฎีกาเก่าๆว่าศาล ได้ตัดสินได้วินิจฉัย ไว้อย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ผู้พิพากษาก็จะนำเอา คำพิพากษาเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นฐานมาเทียบเคียงนะครับอย่างเช่นกรณีที่ เคยกระทำผิดมาก่อนนะครับ เรื่องนี้ ศาลเคยวินิจฉัยว่าเป็นอย่างไรศาลเคยตัดสินว่าอย่างไรนะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ ทาง ลูกจ้างนะผู้จะฟ้องร้องคดี ก็เช่นเดียวกันก็จะต้องไปศึกษา นะครับว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วศาลได้ พิจารณาตัดสินไปแล้วนั้นมีอะไรบ้าง เช่นเดียวกันครับทางฝ่ายนายจ้างก่อนที่จะใช้มาตรการวินัยก่อนที่จะลงโทษทางวินัยนะฮะก็ต้องมาตรวจเช็คดูก่อนว่าความผิดนี้มันเป็นความผิดสถานหนักหรือเปล่า หรือเป็นความผิดสถานเบานะครับ หรือถ้าเป็นความผิดสถานเบานี่ก็อาจจะเตือนด้วยวาจานะฮะแต่ว่าถ้าเป็นการกระทำผิดซ้ำสถานเบา ก็อาจจะเตือนเป็นหนังสือหรืออาจจะในกรณีที่มันเป็นความผิดที่ยังไม่ถึงขั้นที่จะรุนแรงก็อาจจะใช้มาตรการ เตือนด้วยหนังสือเตือนเป็นหนังสือไปก่อนอย่างที่เราพูดคุยกันมานะครับ ครับวันนี้เพื่อที่จะช่วยให้ท่านได้พิจารณาประกอบว่า การกระทำผิดใดที่เป็น ความผิดสถานหนักที่จะลงโทษ โดยการพักงานหรือการเลิกจ้างได้ผมจะไม่แยกนะครับจะว่าไปด้วยกันแล้วก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจแล้วขึ้นอยู่กับคำพิพากษาฎีกาที่ท่านจะไป ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ผมจะนำเอาคำพิพากษาฎีกา ซึ่งเป็นคำตัดสินที่ผ่านมา ซึ่งได้รวบรวมไว้โดยท่านอาจารย์ชำนาญพิมลรัตน์นะครับจาก หนังสือของท่านเล่มนี้นะครับ อาจารย์ชำนาญพิมลรัตน์เนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วนะครับท่านก็เป็นกูรู ท่านหนึ่งนะครับในวงการบริหารบุคคลก็เป็นที่ยอมรับนับถือนะครับมีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับในเรื่องของการแรงงานสัมพันธ์ก็ถือว่าท่านเป็นมือหนึ่งละนะครับ แต่ท่านได้รวบรวมไว้ผมก็จะขออนุญาตนำเอาสิ่งที่ท่านได้รวบรวมไว้เนี่ยมาขยายต่อนะครับขออนุญาตถอดแว่นนะครับจะได้อ่านได้สะดวกนะครับ จะมีหลาย ประเด็นมากนะครับ ลำดับแรกก็ เล่น พนันนะเล่นการพนันในบริเวณบริษัท ทั้งในและนอกเวลาทำงานนะฮะ อันนี้ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าเป็นความผิดร้ายแรงนะครับ พักงานได้เลิกจ้างได้นะครับ อันนี้ก็พิพากษาไว้เมื่อปี 2542 นะครับ ก็ 2542 นะครับ ประธานโทษครับประธานโทษไม่ใช่ 2542 นะ ก็ 23 นะครับ 2523 นะครับ กรณีที่ 2 ฉีกประกาศหนังสือเตือนนะครับ <laughs> เมื่อคราวที่แล้วเพิ่งพูดถึงการติดตามประเมินผลนะแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็พูดถึงเรื่องการมอบหนังสือ พอมอบให้ปุ๊บเนี่ยฉีกเลยฮะฉีกต่อหน้า หัวหน้างานเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงนะครับ พักงานได้เลิกจ้างได้นะครับ กรณีที่ 3 ก็เป็น เบิกเงินค่าเบี้ยเลี้ยงโดยไม่มีสิทธิ์ อันนี้ก็ถือเป็นการทุจริตนะครับก็ พักงานได้เลิกจ้างได้นะครับ ต่อยหัวหน้าหน่วยหัวหน้างานนะครับ ไม่ได้รับบาดเจ็บ หลังจากหัวหน้าผลักอกเบาๆ2 ครั้งนะครับ อันนี้ก็ มีคำวินิจฉัยว่าเป็นได้ทั้ง ไม่ร้ายแรงนะฮะเป็นได้ทั้งร้ายแรงนะครับก็อาจจะต้องพิจารณาสภาพแวดล้อมนะเหตุการณ์แวดล้อมประกอบนะครับว่าจะเป็นร้ายแรงหรือไม่นะครับ ก็ค่อยไปตัดสินกันอีกทีนะฮะ ลำดับต่อมาก็คือ อันนี้ก็ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง อันนี้เกิดขึ้นเมื่อปีพิพากษาไปเมื่อปี226นะฮะ26เอาตัวเหี้ยมาผูกไว้กับต้นไม้หน้าโรงงาน และปิดประกาศข้อความหยาบคาย <laughs> อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะอันนี้ศาลตัดสินว่าเป็นความผิดที่ร้ายแรงนะฮะ พักงานเลิกจ้างได้นะครับ กรณีต่อไปนะครับกลับมาตอกบัตรเพื่อให้ได้เบี้ยขยันอันนี้ก็เป็นความผิดร้ายแรงนะแน่นอนทุจริตต่อหน้าที่นะครับ แล้วก็ เรื่องต่อไปนะครับทำร้ายผู้บังคับบัญชา ปากแตกระหว่างการประชุมนะฮะ อาจจะบุกเข้าไปทำร้ายหรืออาจจะพูดไม่พอใจแล้วก็มีการชกเลยปากแตกนะฮะอันนี้ถือเป็นความผิดร้ายแรงนะครับพักงานได้เลิกจ้างได้ ลำดับต่อไปนะครับมีหน้าที่ ควบคุม เตาหลอม นะครับอลูมิเนียม แต่ละทิ้งหน้าที่ ไปอยู่ห้องอาหารนะครับ ก็เหมือนการอู้งานการทิ้งงานและทิ้งหน้าที่ไปอยู่ห้องอาหารอันนี้เมื่อปี 43 นะครับความผิดร้ายแรงนะครับเลิกจ้างได้นะฮะ พักงานได้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ด่า และท้าชกผู้บังคับบัญชา ต่อหน้าคนอื่น อันนี้ผิดร้ายแรงนะครับ นี่พิพากษาเมื่อปี 33 เมาจากข้างนอก และมีหน้าที่ขับรถ เครนนะฮะขับรถเครน อันนี้โทษหนักนะครับเลิกจ้างพักงานได้นะครับ นี่ก็เมื่อปี 34 นะฮะ ผิดซ้ำคำเตือน เรื่องละทิ้งหน้าที่ ไปเล่นหมากฮอสนะฮะไปเล่นหมากฮอส อันนี้ปี 31 นี่ความผิดร้ายแรงนะฮะความผิดร้ายแรงพักงานได้เลิกจ้างได้ ด่าและให้ของลับผู้จัดการฝ่ายบุคคล <laughs> อันนี้ก็เกิดขึ้นนะ เกิดขึ้นอันนี้เป็นโทษหนักนะครับโทษหนักเลิกจ้างได้นะเป็นโทษร้ายแรงนะฮะเลิกจ้างได้พักงานได้ รายการต่อไปครับ ช่วยลูกน้องปลอมใบลาป่วย อันนี้หัวหน้าเป็นซะเองนะฮะ หัวหน้าเป็นซะเองนี่เป็นโทษหนักครับเป็นความผิดสถานหนักพักงานได้เลิกจ้างได้นะครับ ลำดับต่อไปตอกบัตรแทนกัน โดย ไม่ตรงตามความเป็นจริงนะไม่ตรงความเป็นจริงอันนี้ก็ถือเป็นโทษสถานหนักนะพักงานได้เลิกจ้างได้แต่ก็ยังมีข้อสังเกตนะว่าถ้ามันตรงความเป็นจริงอ่ะจะผิดไหมนะอันนี้ก็ต้องดูเจตนานะต้องพิจารณาให้ดีนะฮะ ครับลำดับต่อไปครับ เมื่อกี้นี้พิพากษาเมื่อปี 25 นะครับ ลำดับต่อไป เป็นคนเดินโพย ในที่ทำงาน แต่ให้ภริยา เป็นผู้ส่งมอบ อันนี้น่าจะเป็น โพยหวยหรือเปล่าไม่รู้นะฮะโพยหวยหรือเปล่านี่ปี 41 อันนี้ผิดร้ายแรงนะครับผิดร้ายแรงนะฮะ เป็นความผิดสถานหนัก พักงานได้เลิกจ้างได้นะครับ รับเงินบริจาคเพื่อไปมอบให้แก่วัดแต่กลับ ไม่นำไปมอบอันนี้ก็24ปี24เป็นโทษร้ายแรงนะครับ เป็นโทษร้ายแรงนะฮะ ขับรถโดยสารเร็วมาก และแซงรวดเดียว เหมือนแข่งรถ นี่เมื่อปี 2530 โทษสถานหนักครับมีความผิดสถานหนักนะพักงานได้เลิกจ้างได้ ปล่อยเงินกู้ โดยเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินกฎหมายเรียก 15% ต่อ 15 วัน อันนี้ก็โทษสถานหนักนะครับแต่ก็มีข้อสังเกตนะครับว่าถ้าหากว่า ดอกเบี้ยไม่เกินกฎหมายล่ะจะผิดไหม <laughs> อันนี้ก็คงต้องไปดูข้อบังคับนะครับเราไปดูสภาพแวดล้อมนะก่อนที่จะวินิจฉัยอันนี้ ความผิดสถานหนักนะครับพักงานได้เลิกจ้างได้ แอบใช้โทรศัพท์ทางไกล อันนี้คงไปใช้โทรศัพท์ของบริษัท อันนี้ผิดสถานหนักนะครับความผิดสถานร้ายแรงนะฮะเลิกจ้างได้พักงานได้เลิกจ้างได้ ล่วงเกินทางเพศผู้ใต้บังคับบัญชา โอ้อันนี้ เมื่อปี 45นะฮะ เมื่อปี 45นี่เขาเรียกว่า sex harassment นะฮะอันนี้เป็นความผิดสถานร้ายแรงนะครับเลิก พักงานเลิกจ้างได้นะครับพักงานได้เลิกจ้างได้นะฮะ ทำอนาจารสาว ใช้ของเพื่อน โดยมีอาวุธอันนี้ก็แน่นอนครับเมื่อปี 29 ผิดร้ายแรงนะครับ ไปเยี่ยมมารดาซึ่งป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง โดยไม่ได้ลานะครับ ก็ ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงนะครับผมเข้าใจว่า เรื่องนี้คงจะวินิจฉัยว่า เป็นเรื่องเร่งด่วนหรือเปล่านะครับบิดามารดาเข้าโรงพยาบาลเร่งด่วนหรือเปล่าหรือว่าป่วยหนักสถานหนักหรือเปล่าต้องรีบไปดูแลอะไรเงี้ยหรือเปล่านะฮะแต่นี่เป็นความดันโลหิตสูงนะเพราะนั้นก็ถือว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องเร่งด่วนนะฮะไม่น่าจะร้ายแรง ก็ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงนะครับ ความผิดร้ายแรงครับก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างนะท่านจะสามารถไปศึกษา รายละเอียดนะครับเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะนั้นคำพิพากษาฎีกานี้ก็จะมีออกมาทุกวันฮะมีออกมาทุกวันเพราะว่าศาลก็จะทำหน้าที่ พิจารณาพิพากษาคดี นะครับอยู่ตลอดเวลา เพราะนั้นก็ เราในฐานะที่เป็นฝ่ายจัดการก็ดีหรือเป็นฝ่ายสหภาพแรงงานก็ดี หรือฝ่ายบุคคลก็ดีนะครับจำเป็นที่ต้องมีการติดตามความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา เพราะว่า มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับคำพิพากษาฎีกาเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ถ้าหากว่าเป็นไปสักระยะหนึ่งนะครับเหตุการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป ศาลฎีกาก็จะมีการ เชิญประชุมใหญ่นะครับเรียกประชุมใหญ่คือประชุมใหญ่คือผู้พิพากษาศาลฎีกาทั้งหมดมาประชุมกัน เพื่อพิจารณากรณีเนี้ยว่าสมควรที่จะ กลับคำพิพากษาฎีกาไหมว่ามันเปลี่ยนไปแล้วนะครับถ้าเผื่อพิพากษาออกไปตามของเดิมเนี่ยอาจจะไม่คำพิพากษาเดิมอาจจะก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมได้ก็มีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นต้องศึกษาต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ยากนะฮะเข้าไปในเว็บไซต์นะครับของศาลก็ได้หรือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือมีอาจารย์หลายท่านที่ทำสรุปข้อมูลเหล่านี้นะครับหรือที่ BLCI เราก็มีนะฮะก็ติดต่อไปได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านนะครับในการที่จะพิจารณาวินิจฉัยระดับของรุนแรงความแรงของมาตรการวินัยที่จะใช้นะครับว่าจะเป็นความผิดร้ายแรงไหมจะสามารถพักงานได้ไหมสามารถเลิกจ้างได้ไหมผมก็ได้นำเสนอไปหลายประเด็นนะครับเป็นตัวอย่างนะครับก็ขอความกรุณาท่านไปศึกษาต่อเพิ่มเติมนะครับในการใช้งานจริงนะอันนี้ก็เป็นเพียงตัวอย่าง ครับสำหรับวันนี้ก็จะขอยุติเพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับถ้ายังไม่ได้ติดตามก็กรุณากดติดตามหรือถ้าจะกรุณาแนะนำให้ผู้ที่เรียนด้านนี้ผู้ที่ทำงานด้านนี้หรือผู้ที่สนใจทั่วไปครับกดติดตามเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ในการที่ได้รับคลิปต่อไปโดยอัตโนมัตินะครับ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ